สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่สมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือน กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะ ของงวดที่แล้วนี้ไม่มานะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็งวดนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ สุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ฝากคำเตือน แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ พี่ๆของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์น้องแอดให้เด่นที่ห้า หก สามนะคะพี่ๆห้าหกสามวิ่งลูดที่ ห้านะคะ ท่านใดชอบนะคะ ตัววิ่งตัวลูด ตัววิ่งตัวลูดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตารางควบคู่ไปด้วยนะคะ ตารางก็จะมีห้า มีหก มีสาม มีแปด มีสี่ มีเจ็ดนะคะ ตัวเด่น ห้ากับหก ก็จะมี เน้นไปที่ห้าหก ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ ห้าสามนะคะพี่ๆ ท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับ ตัวเน้นนะคะ ก็ขอให้มา เด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะสำหรับเราวันนี้นะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องเอ็ด จับให้นะคะพี่ๆขอให้เด่นห้าเด่นหกเด่นสามนะคะ วันนี้มาคู่กันเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับโชคกันนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆ มาในตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยทุกท่านเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ